มุมนี้ด้านนี้ก็คือสวนสยาม วันนาลีบ่เคยอยู่ความสูงพี่น้อง นี่ก็คือตึกที่ 13 ชั้นเนาะ สวนสยาม ใกล้ๆกันพี่น้อง บ้านนอกเข้าเมืองเห็นมันนี่ก็ตื่นเต้นอยู่เลยนะพี่น้องเนาะ ตื่นเต้นที่สุดเลยตื่นเต้นหลายๆ หลังจากแล้วงานแล้ววันนาลีก็ขึ้นมาถ่ายคลิปอยู่เทิงดาดฟ้านะพี่น้อง 5 โมงก็เลิกงานแล้วพี่น้อง จักหน่อยวันนาลีก็ลงไปเฮ็ดงานโอบ ไปล้างจานให้เพิ่นอยู่ห้องอาหารพี่น้อง ก็ได้อยู่วันหนึ่งละ 100 บาท พอได้ค่าขนมข้าวต้ม ค่ากาแฟ พี่น้องเอ้ย ก็เป็นตาหน้าที่ประทับใจเนาะ สำหรับคนที่บ่เคยเห็นแบบนี้ <laughs> วันนาลีก็บ่ทันได้เคยเห็นแบบนี้ ก็ได้มาเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นคือสิแม่นเป็นบ่อนสวนสยามพี่น้อง บ่อนท่องเที่ยว ก็คือสิกว้างใหญ่เติบ เป็นเรื่องแปลกสำหรับคนบ่เคยเห็นนะพี่น้องเนาะ คือว่า ตื่นเต้น หลาย สมกับว่าบ้านนอก บ่เคยเข้าเมืองหั่นแหละเนาะ <laughs> วันนี้ก็สิจบคลิปเท่านี้กันเด้อพี่น้องเด้อ จบคลิปลงเท่านี้ซะก่อนเด้อ ไปถ่ายแน่นอนแล้ว ขอมกขอบใจหลายๆ FC เป็นกำลังใจให้วันนาลีแหน่เด้อ กับบ้านนอกเข้าเมืองพี่น้อง <laughs> ดีใจภูมิใจหลาย บัดนี้ลง บ่ขึ้นลิฟต์ ลงตามนี้เลย สอง สาม สาม สี่ ห้า สิขาแน่ ไปขึ้นลิฟต์ดอก ถ่ายนี่ละสิ ไปแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรบ้าง มันไม่ขึ้นนะ
หอนเลย
ถ้าน้องโบ๊ทยังมาไม่ถึง เอ้า มันไม่ลงเหรอ
ฮะ โอ้ <laughs> ตกใจหมดเลยอาจารย์เอ้ย <laughs> ตอนที่หนึ่งเรียกว่าลิฟต์ เรียกว่าลิฟต์ค่ะ เลิกงานแล้วพี่น้อง 5 โมงก็จะได้กลับห้องแล้วไปเฮ็ดงานโอได้อล่ะ